พอใส่ตัวอ่อนแล้วเนี่ย ปฏิบัติตัวหลังใส่ตัวอ่อนยังไงให้ติด อืม ปฏิบัติตัวหลังใส่ตัวอ่อนยังไงให้ติดนะคะ เอ่อ ออย ต้องบอกก่อนเลยว่า อันเนี้ยก็เหมือนกับที่ออยพูดเมื่อกี้แหละค่ะ <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยนะ เออ นะ มันขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณแม่แต่ละคนเองนะคะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ สุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกาย แล้วก็ เอ่อ ลักษณะในโพรงมดลูกอะว่ามันเหมาะสมไหม อะไรไหม อย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก แต่ว่าออยเอาเฉพาะเทคนิคของออยนะ ที่ออยคิดไว้แล้วว่า เออ มันอาจจะทำแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นผลดีทำให้ เอ่อ ใส่ตัวอ่อนแล้วติดง่าย อ่า วิธีของออยนะคะ ก็คือหนึ่งเลย เราจะต้อง วางแผนก่อนที่ ก่อนถึงวันใส่ตัวอ่อน นึกออกไหม เออ วางแผนก่อนถึงวันใส่ตัวอ่อน คือคุณหมอเขาจะนัดมาอยู่แล้วล่ะ ว่าเราจะใส่ตัวอ่อนวันที่เท่าไหร่นะคะ เราวางแผนเลยว่า เอ่อ เราจะหยุดงาน กี่วัน แล้วทำอะไรบ้าง วันอะไรทำอะไรบ้าง นึกออกไหมคะ อืม วางแผนไปเลยว่าจะหยุดงานกี่วัน แล้วก็ลางาน ไปเลยนะคะ กำหนดไว้เลย ออยกำหนดไปเลยว่าลา ลาสองสัปดาห์นะคะ อืม อย่าไปบอกว่า เอ่อ ถ้าหายแล้วจะมาทำ ถ้าแข็งแรงแล้วจะมาทำ เพราะมันจะกังวล อืม มันจะกังวล บาง บางทีอ่ะ บางคนก็ลางานไปแล้วอะ ใจยังกังวลอยู่เลยว่าที่ทำงาน เฮ้ย ถ้าฉันไม่อยู่แล้วมันจะไหวไหมวะ มันจะเละไหมวะ มันจะอะไรไหมวะ มันก็ทำให้ เอ่อ สภาพจิตใจช่วงมาพัก มัน มันไม่โอเคอะ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคิดว่าจะลางานให้วางแผนเลยค่ะ ว่าจะลากี่วัน ลาวันไหนถึงวันไหนนะคะ ออยก็วางแผนไว้ว่าจะลาสองสัปดาห์ แล้วก็ก่อนมาใส่ตัวอ่อนก็แจ้งแล้วก็เคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อนวันหยุดที่เราจะหยุดใส่ตัวอ่อน จะได้ไม่ต้องกังวล แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง จะได้ไม่ต้องมีโทรมาถาม ไม่ต้องมีแบบปัญหาอะไรมากวนใจตอนที่ช่วงเราหยุด พักใส่ตัวอ่อนนี้ไงนะคะ เคลียร์งานให้เสร็จก่อน วางแผนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้หนึ่งนะ ต่อไปก็คือก่อนวันไปใส่ตัวอ่อนนะคะ ก่อนวันไปใส่ตัวอ่อน ออยจะเก็บห้อง เก็บกวาดห้อง ทำความสะอาดห้อง เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ย อยู่ อยู่ตรงเนี้ยไปตลอดทั้งวันทั้งคืนอีกอย่างต่ำ สองหรือสามวันนะคะ เออ ก็ก่อนวันไปใส่ตัวอ่อนเนี่ยค่ะ ทำความสะอาดทั้งห้องเลย อืม ทำความสะอาดทั้งห้อง ทั้งที่นอน ทั้งเตียง เอาผ้าไปซัก เอา อันนี้ออยไม่รู้ว่ามันมีเคล็ดโบราณหรืออะไรนะ ออยเอาตามความเป็นจริงอะ ความเป็นจริงก็คือแม่งไม่ได้ซักมานานแล้ว <laughs> ไม่ได้ซักผ้าปูที่นอน ไม่ได้ซักผ้าห่มอะไรมา มา มาพักนึงแล้วล่ะ ก็ถือโอกาสทำความสะอาดแล้วก็ซักไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึง เวลาที่เรานอนติดเตียงเนี่ย ทำกิจกรรมอะไรบนเตียงเนี่ย มันก็จะได้แบบ เออ สดชื่นนิดนึง ร่าเริงนิดนึง ไม่ใช่แบบนอนเน่าๆ ไปในที่นอนเน่าๆ มันก็รู้สึกไม่โอเคใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่ไปใส่ตัวอ่อนออยก็จัดการทำความสะอาดห้องให้สะอาดใสปิ๊ง น่านอน น่าอยู่ ลดความเครียดของเราด้วยได้นะ เออ ถ้าเราอยู่ที่ที่มันเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่จัดใหม่ มันก็จะรู้สึกแบบเราเบื่อ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้มันน่าอยู่ แล้วก็ เอ่อ เอาโต๊ะมาเสริมข้างเตียงอะค่ะ จัดไว้เลยว่าหนังสือตรงนี้จะอ่านวันนี้นะ <laughs> แต่จริงๆไม่ได้อ่าน เตรียมหนังสือมากองไว้ว่าจะอ่านหนังสือนะ เออ แล้วก็เตรียมอะไรที่จะทำอะค่ะ มาไว้ใกล้ๆ เราจะได้ไม่ต้องลุกลุกเดินบ่อยนะคะ อะไรที่มันหนักๆ ยกมาไว้ใกล้ๆเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็คือการเตรียมตัวของออยก่อนวันไปใส่ตัวอ่อน เตรียมที่ของตัวเองให้เรียบร้อย เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อ เราต้องอยู่คนเดียว เราจะไปเรียกคุณสามีหรือเรียกคนอื่นหยิบให้ทุกอย่างก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง มันก็จะได้ไม่เครียดนะคะ ก็ออยก็ทำแบบนี้นะ วิธีของออยเนาะ อืม เอ่อ วันไปใส่ตัวอ่อน อ่า วันไปใส่ตัวอ่อน ให้ทำใจสบายๆค่ะ ออยทำใจสบายๆมาก วันไปใส่ตัวอ่อนกุมมือกับคุณแฟน แล้วก็บอกว่าเราไปรับเด็กๆกลับบ้านนะ เออ นะ ก็คือคิด อย่าไปเครียดมากค่ะ คือคิดให้แบบว่า เอ่อ สบายๆ คือไม่ต้องหวังมากว่างั้นเหอะ ไม่ต้องไปหวังว่ามันจะติดที่บอกว่า เฮ้ย เราไป เดี๋ยว เดี๋ยววันเนี้ยเรามีนัดไปรับลูกๆ ไปรับลูกๆกลับบ้าน ไปรับเด็กๆกลับบ้านนะ ที่พูดแบบนี้ไม่ได้มี ไม่ได้หมายความว่าเราหวังไว้ว่ามันจะติดชัวร์ๆนะ เพียงแต่ว่าพูดเป็นกำลังใจให้ตัวเอง พูดเป็นแบบ เอ่อ ลางที่ดี พูดเป็นแบบสิ่งที่มันดีๆอะค่ะ เออ นะ ก็ทำให้จิตใจเราสบายขึ้นว่า เออ เดี๋ยววันนี้เราไปรับลูกๆกลับบ้านกันนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันที่ไปใส่ตัวอ่อนสบายๆ ไม่ต้องเครียดอะไรมาก ติดก็ติด ไม่ติดก็ทำใหม่ <laughs> เออ ไม่ติดก็ทำใหม่ ออยอย่างน้อยมีไข่เยอะอยู่แล้วนะคะ เออ นะ ทีนี้ตอนที่ไปใส่ตัวอ่อน วันที่ไปใส่ตัวอ่อน ออยลืมบอกว่า ออยได้ตัวอ่อนทั้งหมด ตอนนั้นที่เก็บไข่มาได้ สามสิบเก้า ใบนะคะ ออยมีตัวอ่อนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัว เออ ได้ตัวอ่อน ยี่สิบเจ็ด ตัว เอ่อ วันที่ใส่ตัวอ่อนเนี่ย คุณหมอละลายออกมา ห้า ตัว แล้วก็ใส่แค่หนึ่งตัวนะคะ เป็นใส่หนึ่งตัว อืม อันนี้วันที่ออยไปใส่นะคะ ก็สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็แค่เออรับลูกกลับมาที่บ้านแล้ว กลับมาถึงนะคะ กลับมาถึง อืม ก็วันแรกที่ไปใส่ตัวอ่อนมาแล้วกลับมาถึงก็คือนอนเลยค่ะ อืม นอนเลยแล้วก็ไม่ทำอย่างอื่นด้วย ไม่อาบน้ำ ไม่เช็ดตัว คือนอน นอนหลับไปเลย นอนหลับไปเลย ไม่อาบน้ำ ไม่เช็ดตัว แล้วก็ไม่ทำกิจกรรมใดๆ นอกจากลูดโทรศัพท์เล่นนิดหน่อยก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวมันนอนไม่หลับ เออ อ่า เสร็จแล้วพอตื่นเช้ามาวันที่หนึ่ง วันที่สอง ติดเตียงค่ะ ใช้ชีวิตอยู่บนเตียง ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นมา มีแค่ลุกไปฉี่ ลุกไปเข้าห้องน้ำ เท่านั้นที่เดินนะคะ เอ่อ นอกนั้นทานอาหารบนเตียง ดูหนังบนเตียง นอนบนเตียง เล่นบนเตียงอะไร อยู่บนเตียงหมด ติดเตียงประมาณ วันที่สองถึงวันที่สาม พอวันที่สี่เนี่ย เอ่อ เริ่ม เริ่มลงไปชั้นล่าง เริ่ม เริ่มลงบันได วันที่ห้า เอ่อ เริ่มออกไปข้างนอก ช่วงมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับ ปรับให้เราเข้าสู่โหมดปกตินะคะ แต่ว่าจะมีช่วงวันที่หนึ่ง แนะนำเลยนะ วันที่หนึ่ง สอง สาม ช่วงที่ไปใส่ตัวอ่อนมา แนะนำให้พักผ่อนนะคะ แล้วเวลาพักผ่อนเนี่ย ออยต้องบอกนิดนึงว่านอนเยอะๆ ไม่ได้หมายความว่านอนเล่นโทรศัพท์นะจ๊ะ ไม่ได้หมายความว่านอนดูหนัง นอนดูซีรีส์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นอนเยอะๆนี่หมายความว่านอนหลับค่ะ อืม ออยหลับ วันแรกที่ใส่ตัวอ่อน หลับตอนกลางวัน หลับตอนกลางวันนะคะ บ่ายโมงตื่นออก ตื่นขึ้นมาสี่โมงเกือบห้าโมง คือนอนไปประมาณสี่ชั่วโมง ตอนกลางวันนอนสี่ชั่วโมง ตอนกลางคืนนอนอีกนะคะ สี่ทุ่มถึงหกโมง แล้วก็ตื่นมา เอ่อ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน แล้ว เอ่อ ที่เขาบอกว่าให้นอนเยอะๆเนี่ย คือหมายความว่านอนหลับ ออยมีความเข้าใจว่าตอนที่เราหลับ ตอนที่เราหลับคือช่วงที่น้องของเรานี่แหละ ลูกของเรานี่แหละ กำลังเจริญเติบโต กำลังหาที่ฝัง เออ ตอนที่เราหลับ นอนหลับสนิท คือช่วงที่ดีที่สุด อืม ออยเข้าใจว่าแบบนี้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นนอนเยอะๆ ออยแนะนำว่านอนหลับให้สนิทเลยดีกว่านะคะ พยายามหลับเท่าที่จะ จะทำได้ อืม ออยหลับจนชินอะ หลับจนกลายเป็นเวลาปกติไปแล้วช่วงบ่ายโมงจะต้องนอนกลางวันนะคะ อืม ออยคิดว่าการที่เรานอนหลับเยอะๆเนี่ย มัน มันก็เป็นส่วนช่วยให้ เอ่อ น้องแข็งแรงแล้วก็เกาะได้แน่นๆเนาะ อีกอันนึงเทคนิคค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเปล่า น้ำเปล่า อุณหภูมิห้องปกติ อืม ดื่มให้ได้ประมาณขวดใหญ่ หนึ่งขวดใหญ่หรือสองขวดใหญ่ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อะไรอะ ไม่มีแล้วเนาะ อืม ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือนี่แหละเทคนิคของออย เดี๋ยวนึกอะไรออกเดี๋ยวจะมาเขียนเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ คุณ คุณลูกน้ำนะคะ ไม่ ไม่ทราบว่ายัง ยังอยู่หรือเปล่า ออยมัวแต่เมาส์เรื่องตัวเองนะคะ ลืม ลืมดูคอมเมนต์เลย เอ่อ คุณลูกน้ำถามว่าสาเหตุที่ทำ ivf คืออะไรคะ สาเหตุที่ทำ ivf คือทำ ไอ ยู ไอ แล้วไม่ติดค่ะ อืม เอ่อ ออยลัง อ่า เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ น้ำเชื้อของคุณสามีเนี่ย ปกติแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ท่อนำไข่ก็ไม่ตัน แล้วก็มีรังไข่ทั้งสองข้าง ผนังมดลูกโอเค ไม่มี ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ อืม แต่ว่าที่ทำ ivf เนี่ย เพราะว่าฉีดเชื้อแล้วมันไม่ติด แล้วก็อ้อนอาจารย์ว่าอาจารย์คะ หนูรอไม่ไหวแล้วค่ะ หนูจะปิดอู่ก่อน สามสิบ นะคะ ขอเถอะค่ะ ทำ ivf ให้ต่อเถอะค่ะ คุณหมอเขาจะให้ฉีดไปถึงหกครั้งเนี่ย อืม ออยบอกว่าไม่ ไม่ไหวค่ะ นะคะ อืม นี่แหละที่เป็นเหตุผลที่ออยทำ ivf นะคะ คุณกรม กรมวรานะคะ ถามออยมาว่ามีอาการอะไรบ้างก่อนจะทราบว่าท้อง เอ่อ อาการที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราจะท้องก็คือช่วง สาม วันนะคะ หลังใส่ตัวอ่อน จะมีปวดจี๊ดๆที่ท้อง รู้สึก แล้วก็มโนไปเองว่า เอ่อ น้องกำลังหาที่ฝังตัว <laughs> น้องกำลังฝังตัว อ่า รู้สึกเป็นแบบนี้นะคะ คือแล้วมันจะมีช่วงที่ ช่วงวันที่หก วันที่เจ็ดอะค่ะ มันจะมีอาการปวดท้อง ซึ่งเป็นการปวดท้องแบบ มันเหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่างอะ มันเหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่าง คือไม่ได้ปวดเหมือนท้องเมน คือมันเหมือนมี มันเหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่างที่บอกว่า เฮ้ย มันมีสิ่งอะไรบางอย่างอยู่ในร่างกายเราอะค่ะ เออ ถ้าเกิดว่า <laughs> ต้อง ต้องถามคุณแม่ที่เขาเคย เขาเคยอย่างเงี้ยเนาะ อืม แต่ออยไม่ค่อยได้ประจดจ่ออะไรกับอาการมากนะ แค่สังเกตแล้วก็จดบันทึกไว้เฉยๆ <laughs> นี่นะ ไม่ได้จดจ่อ